ครับผม อันนี้คือเป็นรถมือสองที่เข้ามาใหม่ๆนะครับเนาะ ครับพี่น้องใดที่สนใจเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์มือสองสี่สิบแรงห้าสิบแรงพี่น้อง อันรถเขามาเพิ่งได้มือว่านมือก่อนนี่พี่น้องมือว่านเสาร์ยามแลงเนาะ นี่ครับ ก็ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับพี่น้อง นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ นะครับ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงนะครับเด้อ ผมพาพี่พาน้องมาเมื่อนี้นะครับหลังร้าน นะครับเนาะแปลกจักหน่อยพาพี่น้องมาเมืองรถที่เขามาใหม่ๆเลยนะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าเซลเกมรถเขามาใหม่ ไล่สดให้เมืองนี้เด้อว่าซั่นนะครับเพิ่นอยากมาเรียกรถเอาเลยผมสิพาพี่ พาน้องเฮาเลาะเมืองเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับอันนี้คือเป็น รถมือสองที่เพิ่นนำเข้ามาที่ร้านเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ล้างล้อทำความสะอาดบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเดิมๆให้พี่น้องเฮามาชมเอาผู้ใดที่สนใจแทรกเตอร์เข้ามาชมนะครับที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับเด้อ นี่ครับผม อ่าผมพาพี่พาน้องเลาะชมเมือง นะครับอันนี้เป็นภาพสดๆเลยนะครับนี่นะครับ อ่าพี่น้องที่มาเมืองรถมือสองผมบอกสู่ฟังว่า ผู้ลางคนก็สิถามผมว่าเอ้าอั่นเซลเกมว่าซั่น รถมือสองนี่มันได้อุปกรณ์ตัวใดแหน่ก็สิมีรถดันดินหน้านะพี่น้องเนาะแล้วผานนี่เป็นผานมือสองสิพี่น้องนี่ ผานมือสองแล้วก็โรตารี่อันนี้เพิ่นเอาไว้ถ้าไปกับรถเด้อพี่น้องเด้อผู้ลางคนเห็นผมไลฟ์สดแล้วเห็นหลายๆจั่งซี้คิดว่ามันมีหลายสิมาซื้อเอา <laughs> มันบ่ได้มีพี่น้องเพิ่นเอาไว้ถ้าใส่รถให้พี่น้องเรา รถเรามันหลายครับพี่น้องผลภาพที่ผมเหลียวเห็นครับ รถเรามันหลายเนาะพี่น้องเนาะพู้นครับพู้นครับแม่นหมดนะครับหลายกว่าตลาดเขาเจ้าเอิ้นนะครับ เอ่อเพิ่นก็สิเอาผานโรตารี่จั่งซี้ล่ะใส่ให้ลูกค้าเรา อืมบัดนี้ลูกค้าเลยเข้าใจผิดว่า โอ้เพิ่นนั่นขายบ่น้อหือคือหลายอยู่ซี้นะครับมาซื้อมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเออให้โทรสอบถามก่อนครับเบอร์โทรศัพท์เซลเกมเด้อศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่หกหกสี่เบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์ค้ำเบอร์คูณครับ อันนี้รถเพิ่นยังบ่ทันได้ล้างน้ำนี่ครับนี่นะครับยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยมาใหม่ๆครับผมนี่ นะครับมาบางมื้อวาน วันอาทิตย์กับวันเสาร์ยามแลงนะครับผมก็เดินทางมา คันเทื่อพี่น้องผู้ใดมันสนใจอยากมาเรียกก็ โทรสอบถามเซลเกมได้ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่หกหกสี่พี่น้องเนาะ อ่ารถเฮาหลายครับนะครับนี่รถแม่นหมดพี่น้องนี่ ครับลานจอดรถเฮารถมือสองไม้พี่น้องเฮาเรียก แม่นหมดล่ะครับนี่ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องขี่รถชมนะครับเพราะว่าคันย่างไปจั่งซี้พี่น้องมัน คันเฮาย่างเบิ่งจั่งซี้นี่มันเว้าไปนำมันยาวโพดพี่น้องมันบ่ได้เห็นทั่วๆเนาะ เออผมสิพาพี่พาน้องขี่รถชม มาที่คูโบต้าบ้านดุงลูกค้ามานะครับก็สิได้นั่งรถกอล์ฟเพิ่นมีรถให้นั่งเลือกชมรถนะครับ อ่าอันนี้ผมย่างมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งซะก่อน ครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง นี่นะครับ อ่า ครับ อ่ะผมพาพี่พาน้องเลาะต่อ แดดก็สิมาแล้วพี่น้องแอมแซมแล้วแดดก็ได้ <laughs> เออนะครับ ฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้องก็บ่แห้งหรอกครับเออตกพอหญ้างาม อืม ฝนตกแล้วแดดก็ออกมานี่ครับนี่รถโอ้ย้อนสอนนะพี่น้องเนาะ อ่ามันอยากย้อนสอน อ่าเดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะมึง ไปมุมนี้กันเลยครับ นี่พี่น้อง เป็นรถ แอล สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ สี่สิบ แรง ห้าสิบ แรง ส่วนมากก็จะมีประมาณนี้นะพี่น้อง แอล สามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบ เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องมึง นะครับ นี่ครับเราจะนำมาจอดไว้นะครับนำมาจอดไว้ลานจอดรถให้พี่น้องเข้ามาชม อันนี้เป็นรถมือสองหมดนะครับ ที่เห็นในภาพในนี้นะครับ ราคาแพงบ่เซลเกมบางคนถามนะครับก็ แอล สามสิบสอง ก็ประมาณ สามแสน นะครับอ่า สามแสน ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสี่สิบแรงก็สี่แสนขึ้น สี่แสนห้า สี่แสนหก ก็ ห้าสิบแรงสิก็ห้าแสนขึ้นนะครับ แต่ว่าก็มีโปรมีหยังซอยแต่บางมื้อพี่น้องโทรสอบถามเอาครับรายละเอียดต่างๆนะพี่น้องเนาะ อืมคือเซลเกมว่าแหละว่า มีหยังไงโทรสอบถาม นะครับอ่าผมพาพี่พาน้องเบิ่งซะก่อน นี่ครับรถขุดก็มีนะพี่น้องเด้อห้าตันแปดตันนะครับของคูโบต้า นะครับเพิ่นก็ตรวจเช็คสภาพให้หยังให้ดูแลลูกค้าหมดแหละครับ ครับเก็บสีรายละเอียดก่อนส่งให้ลูกค้า ครับผมพาพี่พาน้องเฮา นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องเฮาเลาะ ชมมึงอันนี้เป็นรถบุ้งกีนะพี่น้อง สี่สิบแรงห้าสิบแรงนะครับ รถตักเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบุ้งกีแบบเกษตรพี่น้อง ตักมันตักปาล์มตักยางตักข้าวนะพี่น้อง แล้วก็มีรถบี รถน้อยนำหน้าร้านเฮาก็หลายเด้ครับอันนี้อันนี้เป็นบริเวณหลังร้านนะพี่น้องนี่ นะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าอยู่หลังร้านนะครับ อ่าโอ้ย เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดพี่น้องหลาย นะครับ เออเดี๋ยวผมพาพี่พาน้อง ชมภาพซะก่อนก่อนแดดสิมา นี่ครับ โอ้รอบพอดีพี่น้อง นี่นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดพี่น้องมีมา ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะเดิมๆเรียวครับผม ครับผมพี่น้องตอนนี้อยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงของเฮานะครับเนาะ ด้านหลังผมนี่เป็นรถแทรกเตอร์มือสองที่ผมพาพี่พ่อน้องเที่ยวชมเมื่อกี้ อ่าพี่น้องบางคนว่าเซลเกมว่าซั่นบ้านดุงเฮามันอยู่จังหวัดใดบางคนเพิ่นก็บ่รู้เนาะบ่ได้ว่ากัน อำเภอบ้านดุงอยู่อุดรธานีพี่น้องเด้อแหล่งที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวเมืองคำชะโนดอำเภอบ้านดุงเมืองเมืองพญานาคว่าง่ายๆนะครับเนาะแล้วผมก็เป็นคนอีสานคนอุดรนี่แหละครับเว้าภาษาอีสานง่ายๆคันพี่น้องมีแนวใด พาเมือง L สามสิบสองมือสองนะครับที่ผมแล่นไกลมาเมื่อกี้พี่น้องอยู่ข้างๆผมนี่ครับ L สามสิบสองนี่หลายพี่น้องเนาะมือสองเดี๋ยวผมขออนุญาตเว้าแป๊บนึงก่อน คือรถทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นมือหนึ่งมือสองพ่อคูโบต้าบ้านดุงนี่คันสิเว้าเรื่องรถมือสองนี่อันดับหนึ่งประเทศไทยเลยครับ นะครับที่มีรถหลายที่สุดแล้วก็ยอดขายหลายที่สุดเนาะบ่แม่นว่าญ้องเจ้าของพี่น้องมันเป็นมันเป็นจริง เพิ่นมาเอานี่ทั่วไทยมาเอาอยู่นี่นะครับ แล้วก็พี่น้องโทรสอบถามมังกรก่อนเดินทางเบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พี่น้องก็ ให้โทรสอบถามทุกอย่างครับราคารถเงื่อนไขต่างๆหรือว่าอยากให้ผมส่งรูปให้เบิ่งสิก็ add ไอ ดี ไลน์ ผมค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ใส่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรศัพท์ผมนี่แหละ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่ พี่น้องก็จะเด้งขึ้นมาเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงเนาะ นะครับ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงนี่บ่แม่นมิจฉาชีพโทรสอบถามนะครับไลฟ์สดมีตัวตนนะครับเนาะเอออันนี้เขาเว้ากันตรงๆตามปกติได้นะครับ เอาจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อพ้อกับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงเนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวยังใดก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามแน่นะครับเนาะเป็นกำลังใจกันซึ่งกันเอามื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีนะพี่น้องนะขอบคุณหลายครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ